สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้ผมก็จะพามารีวิวเจ้าตัว Triumph ตัว Street Twin นะครับ ที่มาแต่งในสำนักเราแล้วนะครับพามาตัดโครง หลายอย่างเลยคันนี้อาจจะเยอะนิดนึง อาจจะดูเรียบๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเยอะมาก แต่ก็จัดทรงขึ้นมาก็มองดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วก็ทำอะไรกันไปบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากช่วงท้ายกันก่อนเลย <coughs> ช่วงท้ายนะครับคันนี้ เราก็ได้ตัดเฟรมข้างหลังนะครับ ตัดเฟรมช่วงหลังออกมาเดินท้ายโค้งใหม่ เพื่อวางตำแหน่งตัวด้านหลังใหม่ เพื่อจะได้จัดทรงขึ้นมานะครับ จากที่ว่ามันยาวกว่านี้ เราตัดให้มันสั้นลง แต่คันนี้สเปคไม่ได้สั้นมากอย่างเท่าที่คุณคิด สามารถนั่งสองคนได้พอดีพอดีหลวมๆเลยนะครับหลวมๆเลย เพราะว่าเจ้าของ fix มาว่าขอนั่งสบายๆนิดนึงนุ่มๆเบาะก็ นุ่มนิดนึงนะครับคันนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมนั่งให้ดูครับ เหลือไหมครับ สบายๆครับ ไม่ได้สั้นมากครับแต่เป็นงานที่แบบว่าตัดท้ายแล้วก็ นั่งสบายๆเวลาตัดท้ายนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ย เวลาทักแล้วคุยกับผมเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสเปคของที่ร้านอย่างเดียว สามารถเลือกได้ที่ว่าคุณต้องการนั่งยาวเท่าไหร่สเปคไหน บางคนส่วนใหญ่ถ้ารถสวยๆจัดๆเนี่ยบางทีนั่งได้คนเดียวเขาจะตัดสั้นมากกว่านี้ แล้วเบาะก็จะเว้าเข้ามามากกว่านี้ ก็จะนั่งสองคนได้แต่ฟิตๆแต่คือแบบเบียดๆกันนิดนึงนะครับ แต่คันนี้ จะนั่งแบบสบายๆนั่งสองคนพาลูกส่งเรียนได้ อีกหนึ่งคนนะครับ นี้ก็จะมีไฟท้าย พวกนี้เราก็ใช้ตัวปกติของสำนักเรา ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟท้ายดอกไม้ มีบังโคลนหลัง ไฟท้ายดอกไม้เนี่ยอยู่ราคา 1,000 บาท บังโคลนหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวเดียวกัน เป็นงาน custom นะครับของที่ร้านอยู่ที่ 3,500 เบาะนะครับ พวก Triumph เนี่ยเป็นงานที่สามารถใช้ตัวล็อกเบาะได้เหมือนเดิม ตัวทุกอย่างปกติเหมือนเดิม เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ ใต้เบาะเป็นไง อันนี้ก็เป็นใต้เบาะนะครับยังมีเดือยล็อกยังใช้ตัวล็อกได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับอันนี้ก็คือภายในดูเดี๋ยวให้ตากล้องดูด้านในนิดนึงนะครับว่าเก็บงาน สภาพแล้วก็ข้างในออกจะออกมาประมาณนี้ครับก็จะเก็บงานเนี้ยบหมดทุกอย่างนะครับเวลาตัดโครงอะไรแล้วทำสีโครงใหม่นะครับสีโครงอ่ะของที่ร้านเราทำนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าทำได้ค่อนข้างเนียนมากเพราะว่าเราตัดท้ายแค่ตรงช่วงนี้เราไม่ได้ตัดเข้ามาข้างในนี้นะครับแต่เวลาเก็บสีอ่ะผมเก็บแค่ตรงนี้ถึงแค่ช่วงนี้เท่านั้นเอง เพื่อเกลี่ยสีตรงนี้นะครับไม่ได้ทำใหม่ทั้งช่วงนี้นะครับทำแค่ช่วงนี้แต่เกลี่ยสีให้เท่ากันตามปกติของตัวรถได้เลยนะครับ
คือดูไงก็ไม่เห็นรอย
ใช่ครับผมดูยังไงก็ไม่เห็นรอยครับอันนี้ถ้าอันนี้เราตัดได้แต่เราก็เอาของเดิมต่อกลับมาได้เหมือนกันก็เนียนๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับไม่สามารถมองได้รู้ว่ารถคันนี้โดนตัดท้ายมาแล้วหรือว่ามีการ modify มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็โชว์คุณภาพงานเนี่ย ของที่ร้านเรานะครับที่ทำ
งั้นไหนดูท้ายบ่อยที
ใต้เบาะก็จะเป็นโครงเหล็กนะครับแล้วหุ้มด้วยกำมะหยี่รองพื้นไว้อีกรอบหนึ่ง
ก็ใส่เดือยเหมือนเดิมได้
ใส่เดือยเหมือนเดิมได้ครับแล้วก็มีตัวล็อกแบบนี้ครับ แล้วแต่สเปคงานนะครับตัวนี้มันเป็นงาน custom นะครับคนไหน fix มาอยากได้ประมาณไหนเราก็สามารถที่จะจัดให้ลูกค้าได้ทุกคน อันนี้ก็สบายๆครับแล้วก็ไฟเลี้ยว หลังเนี่ยไอตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา800 บาทนะครับเป็นไฟเลี้ยว LED นะครับ แล้วก็มีตัวขาไฟเลี้ยวนี่ก็อยู่คู่400กว่าบาทนะครับสำหรับ Triumph จะเป็นงานสแตนเลสนะครับ ส่วนขาป้ายอยู่ที่ 2,200 ครับเป็นขาป้ายแบบพับได้ครับ แล้วก็ยางคันนี้ก็ลงยางเอวอน เบอร์หลังก็น่าจะเป็น150 550 17ครับเอวอนนะครับตัวนี้ก็ดูโหดดีนะครับดูแบบ สายลุยนิดนึง ต่อไปนะครับก็จะเป็น ยางหน้าก็จะเป็นเบอร์110นะครับเอวอนนะครับแต่ช่วงนี้เอวอนบางทีก็จะหายากนิดนึงบางทีก็มีของบางทีก็ไม่มีของนะครับแต่ก็สามารถทักแล้วก็สั่งเข้ามาได้นะครับ ส่วนตัวไล่มาตรงนี้ อันนี้เป็นท่อ LOWEL ครับแค่ปลาย slip-on อย่างเดียวนะครับเป็นทรงเดียวกับพวกซาร์พวกอะไรพวกนี้เลยนะครับเหมือนกันแต่เป็นงานไทยครับของที่ร้านนะครับ ยี่ห้อ LOWEL อันนี้เป็นแค่ปลาย slip-on นะครับปลาย slip-on อย่างเดียวอยู่ที่ราคา 12,500 บาท ครับตัวนี้ ส่วนงานตัวนี้ทำอะไรไปอีกก็จะมีพันผ้าพันท่อนะครับอันนี้เขาอาจจะพันมาอยู่แล้วนะครับ <coughs> แต่สามารถที่จะพันที่ร้านได้นะครับอยู่ราคา 2,500 บาท ส่วนตัวนี้นะครับฝาครอบหัวฉีดอันนี้ก็ทำ powder coat ใหม่ แล้วไล่มาด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีกันแข้งอีกหนึ่งตัว กันแข้งราคา 2,500 บาทนะครับ แล้วก็ ตัดต่อขึ้นมาจากข้างล่างก็จะมาเป็นข้างบนแล้ว มาตัวนี้ ผมว่าทุกคนน่าจะชอบเรื่องแฮนด์ แฮนด์เนี้ยเป็นแฮนด์อ้วนนะครับ เอามานิยมเอามาใส่ ทุกทีที่ผมจะนิยมใส่พวกRoyal Enfield นะครับอันนี้ราคาเบาๆไม่แพงแต่ถ้า สำหรับลูกค้า Triumph คนไหนชอบของแพงเราก็สามารถจัดให้ได้นะครับมี2เกรดนะครับอันนี้เป็นแฮนด์ยี่ห้อ Rental นะครับราคา950 บาทนะครับแล้วก็ตุ๊กตาอยู่700กว่าบาทอันนี้คันนี้ที่ใส่สามารถซื้อใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องแปลงอะไรเลยครับผมส่วนกระจกตกคู่ละ1,200 1,200 บาทนะครับคู่นี้ มีมือเบรกมือคลัตช์คู่ละ 2,500 มีปลอกแฮนด์นะครับของแท้คู่ละ 1,200 มีตุ้มปลายแฮนด์คู่ละ450 บาทนะครับอันนี้คือราคาของชุดบนตรงนี้ทั้งหมด แต่ถ้าคุณต้องการของแท้แฮนด์ก็อยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับตุ๊กตาก็อยู่ประมาณ 5,000 กว่าอยู่ที่เราเลือกใช้ของครับและสินค้าลงไป อยู่ที่ลูกค้าเลือกเท่านั้นไม่น่ามีอะไรมากครับสามารถเปลี่ยนใส่ได้เลยถามผมว่าขี่เป็นยังไง นี่ ดูท่าขี่จัดทรงแล้วผมว่าขี่ง่ายนะครับ ส่วนแฮนด์ตัวเนี้ย อาจจะดูเตี้ยนิดนึงนะแต่ก็ ผมว่า สำหรับผมเองผมก็ไม่ได้ก้มอะไรนะเนี่ยพอผมขึ้นรถมาปุ๊บเห็นไหมครับ เอื้อมมือไปนิดนึง อาจจะมีนิดนึงที่จะต้องโยกตัวลงไปหน่อยเดียวแค่ประมาณแค่นี้เอง ก็ขี่ง่ายนะทรงสวยด้วยแล้วก็ขี่สบายๆด้วยนะครับ ส่วนมาตรงข้างหน้านี่ตัวนี้ขาย้ายไม้ มีตัวนี้ขาจับไฟหน้าก่อนขาจับไฟหน้านี่มันขาจับไฟหน้าแต่งนะครับอันนี้เขาซื้อมาใส่อยู่แล้วนะครับอันนี้ผมไม่รู้ของยี่ห้ออะไรนะครับอันนี้ขอโทษด้วยส่วนขาไม้ ตัวนี้จะเป็นขาไม้แต่งนะครับขาไม้แต่งก็อยู่อันละ900 บาท ครับผมจะเป็นพอดี Street Twin อะเวลาที่ จะเปลี่ยนขาไฟหน้าแต่งนะครับใครอยากจะเปลี่ยนขาไฟหน้าแต่งต้องเปลี่ยน2อย่าง ขาไม้ด้วยขาไฟหน้าด้วยต้องเปลี่ยนพร้อมกันเพราะว่าของเดิมอะมันจะอยู่ในชุดเดียวกัน เวลาเราเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนคู่ราคาไม่แพงครับถ้าเป็นของที่ร้านก็อยู่ที่ 2,500 บาทกับ900 บาทเท่านั้น สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับอันนี้เสนอขายอย่างเดียวเลยวันนี้ขายต้องการขาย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  ช่วงนี้ร้อนตังครับร้อนตัง
มีน้อยเยอะก็อย่างเงี้ย
โอ้ยเมียเยอะก็อย่างเงี้ยครับ อ่ะต่อเลยนะครับเรื่องไฟเลี้ยวหน้านะครับไฟเลี้ยวหน้าตัวนี้อยู่800 บาทนะครับแล้วก็มีขาไฟเลี้ยวหน้าอยู่อันละ650เป็นขาตัวเนี้ยอยากให้ลูกค้าดูว่าอ๋อลูกค้าเลย <laughs> อยากให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าขาตัวนี้ มันจะจับอยู่กับตรงแผ่นชาร์จ สามารถตัวที่ใส่แผ่นชาร์จก็ได้หรือไม่มีแผ่นชาร์จก็ได้นะครับเพราะว่า Triumph ตัวใหม่ๆบางทีอาจจะย้ายแผ่นชาร์จไปอยู่ข้างหลังแล้วแต่ถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าๆเนี่ยคุณจะมีแผ่นชาร์จอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราสามารถใส่ซ้อนตัวขาตัวนี้ไว้ข้างหลังได้ไว้ข้างหลังแผ่นชาร์จได้เลย ส่วนแผ่นชาร์จทำไมคันนี้หายไปล่ะแผ่นชาร์จคันนี้ย้ายครับเพราะ Triumph จะมีปัญหาเรื่องสายไฟเยอะที่สุด นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้เลยเราย้ายไม่อยู่ด้านหลังแล้ว เหมือนของศูนย์ ตัวขาย้ายแผ่นชาร์จรุ่นหม้อน้ำเนี่ยครับอยู่ตัวประมาณ750 บาท สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ เราย้ายกลับมาให้เหมือนกับของที่ศูนย์ทำศูนย์เขาก็จะย้ายมาอยู่หลังหม้อน้ำกัน เราก็ย้ายมาอยู่ที่เดียวกันนะครับ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเวลาเขาเข้าศูนย์หรือว่าอะไรเงี้ยครับ ส่วนบังโคลนหน้าตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 1,800 บาทนะครับ เป็นบังโคลนหน้าแต่งสั้นของสำนักเราเอง สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ครับ คันนี้งบประมาณคร่าวๆนะครับน่าจะจบอยู่ที่ประมาณ รวมยางด้วยนะครับ ยางอีกหนึ่งคู่ก็จบประมาณ 50,000 กว่าบาท บางทีบางคนยังคิดว่า Triumph อาจจะแต่งแพง หรือต้องใช้งบสูงเปล่าเลยสำหรับร้านผม จริงๆแล้วอยู่ที่คุณเลือกสินค้าที่มากกว่าครับ ว่าคุณจะใส่ของแบรนด์ หรือว่าคุณจะใส่ของทั่วไป เราสามารถแต่งให้คุณได้จัดทรงได้ ทรงรถอยู่ที่เรา แต่สินค้าเรื่องงบประมาณอยู่ที่ ตัวลูกค้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ ว่าคุณจะควบคุมงบอยู่เท่าไหร่ แต่ให้ได้ทรง ควบคุมงบอยู่ที่ประมาณเท่านี้ ให้ได้ทรงนี้ประมาณนี้ครับผม ไงฝากไปด้วยครับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูเสียงท่อกันหน่อย เสียงท่อ LOWEL ว่าบึ้มบั้มหรือเปล่ากับ Triumph 900 ซีซีนะครับ วันนี้เสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะว่า ได้ขออนุญาตเจ้าของบ้านเขาก่อนมันเนี่ยมารีวิวหน้าบ้านเขาอะ เฮ้ยแต่เขาไม่อยู่นะกุญแจล็อกอยู่ข้างนอก อันนี้เสียงรอบเดินเบาก่อนนะครับ รูใหญ่เหมือนกัน ใช้ได้ ทุ้มๆนะครับ ค่อนข้างทุ้มนิดนึง ออกมาเป็นลูกๆนิดนึงครับ ใช้ได้นะครับอันนี้ เอานี้เรา รีวิวแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีช็อตที่จะต้องทำอันนี้ได้เลยนะครับ ยังไงขอบคุณนะครับ วันนี้ฝาก Triumph คันนี้ไว้ในดวงใจด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ใครที่ติดตามเราอาจจะคอนเทนต์เราอาจจะเหมือนเดิมหน่อย แต่ก็ผมก็พยายามเสริมสร้างแล้วความรู้แล้วก็แบ่งปันเรื่องอะไหล่เรื่องวิธีการใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอให้ดีมากกว่านี้มากขึ้นนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ เจอกันครับ